สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ เมื่อวานนี้นะคะ ที่แม่นุกถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ ก่อนที่แม่นุกจะไปซื้ออาหารเม็ดไปให้บ้านน้องแจนนะคะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาอาหารเม็ดให้บ้านน้องแจนด้วยนะคะ เอ่อแม่นุกก็เลยมาแวะให้อาหารเด็กๆจรทางที่จะไปโรงเรียนนะคะ ถ้าไปโรงเรียนเนี่ยจะเจอเด็กกลุ่มนี้ แต่ถ้ากลับจากโรงเรียนจะเจอเด็กกลุ่มที่ทางไปบ้านน้องแจนนะคะ มันจะมีสองกลุ่มนะคะแม่นุกก็อาหารอาหารของหมาจรเนี่ยอาหารเม็ดเนี่ยเปลืองเหมือนกันนะคะแม่นุกก็เลยอยากขอนะคะ อยากขอจะปักหมุดที่อยู่ไว้ให้นะคะ จะปักหมุดที่อยู่ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ นี่ก็มาซื้ออาหารจะไปบ้านน้องแจนแล้วนะคะแม่นุกจะปักหมุดที่อยู่ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่เมตตาค่ะ มาถึงบ้านน้องแจนแล้วเดี๋ยวอธิบายต่อนะคะ ก็บรรยากาศก็คิดถึงเจ้าสามแสนเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้มานานแล้วนะคะ บ้านน้องแจนเขาก็อยู่กันตามอัตภาพแบบนี้นะคะ บ้านนอกบ้านนา ที่แม่นุกจะขอคืออาหารเม็ดนะคะ อาหารเม็ดสำหรับหมาจรนะคะ เขากินหมดทุกยี่ห้อนะคะ เพราะความที่เขาหิวแล้วก็กินเพื่ออยู่นะคะ มันมันหลายกลุ่มนะคะ จริงๆแม่นุกไม่สนใจเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่นุกสงสารพวกเขานะคะ จริงๆแม่นุกทำตัวสบายๆชิวๆปลิวสบายขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องหอบอาหารหมาไม่ต้องหอบอาหารแมวไปให้หมาให้แมวจรก็ได้นะคะ จริงๆแม่นุกทำแบบนั้นก็ได้ แต่แม่นุกแม่นุกสงสารพวกเขานะคะ สงสารพวกเขาที่พวกเขารอ คือได้กินวันละมื้อก็ยังดีนะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่นุกทำคลิปเสร็จแม่นุกก็จะไปอาหาไปหาเด็กจรอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มกลุ่มที่ที่ทางผ่านไปโรงเรียนนั่นแหละแม่นุกจะเอาไปให้พวกเขาป่านนี้พวกเขารอแล้วนะคะ วันนี้แม่นุกก็ทำหลายอย่างนะคะ ตื่นขึ้นมา ตอนนี้ประมาณห้าโมงเช้านะคะ ทั้งเอาน้องตุ๊กตาออกมาผ่อนคลายตากแดดแล้วก็ทายาทุกอย่างนะคะ เคลียร์เด็กๆนะคะ นั่นแหละค่ะ บรรยากาศบ้านน้องแจนนะคะ ถ่ายให้ชมนะคะ อนุโมทนาบุญกับท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาด้วยนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ พร้อมครอบครัวของท่านจะความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะ เอ่อ ก็เรื่องเรื่องเรื่องเอ่อ อาหารเม็ดหมานะคะนุกก็จะ ปักหมุดที่อยู่ไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะคะ กลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็จะให้ดูกรงของบัวขาวตรงนี้ นี่ที่แม่เปิดกับลูกเขาอยู่มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ช่องที่แม่เปิดเขายืนอยู่ตรงนี้ แม่เปิดบางทีเขามุดออกจากช่องนี้ค่ะ นุกก็มีความคิดว่านุกจะเอาแม่เปิดกับลูกไปไว้กรงแม่ไฝดีไหมนะคะ ล้างทำความสะอาดกรงแม่ไฝดีๆ แล้วเอาสีเทากับสีส้มมาไว้ในนี้นะคะ เพราะมันเพราะมันกว้างขวางหรือยังไง แม่นุกก็ แต่ต้องปิดรูตรงนี้ก่อนนะคะ ปิดรูปิดช่องก่อน เอา เอา จะเอาปูนมา มาปิด ผสมปูนมาปิดมันจะอยู่ให้ไหมนะคะ นี้ก็ เข้ามาถ่ายเด็กในบ้านนั่งซักผ้าเมื่อวานนี้สองรอบนะคะ สองชั่วโมงนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเครื่องซักผ้ามันไม่โอเคนะคะ มันก็เลยนานหน่อยนะคะ เสียเวลามากค่ะกับการซักผ้าเป็นอะไรที่นุกเบื่อมาก แล้วก็ พูดถึงเรื่องซักผ้าแล้วเซ็งค่ะ เซ็ง เซ็งที่สุดในโลกค่ะ เพราะว่าเครื่องซักผ้าก็อยู่ข้างนอกนะคะ เอาไว้ข้างในไม่ได้ เพราะว่าน้ำใต้เครื่องมันหยด เปื้อนบ้าน เพราะว่ามัน มันเก่ามากแล้วนะคะ แม่นุกก็เลยต้องเอาไปไว้หลังบ้าน ในห้องน้ำหลังบ้านนะคะ แล้วก็ อ่า สีส้มก็มากินรอบไหนก็ไม่รู้นะคะ รอบที่สามแล้วมั้ง เขาเห็นแม่ออกอยู่ข้างนอกเขาก็มานะคะ สีส้มนั่นแหละ ช่วงออกพรรษานี่ เสียงพลุเสียงประทัดนี่ โอ้โห ขนาด ขนาดเรายังกลัวเลย บางทีมันดังมากจนน่ากลัว แล้วสัตว์เขาไม่รู้เรื่องนะคะ แม่นุกก็อยากเอาส้มกับสีเทาเขาไปไว้ในกรงนะคะ กลัวเขาจะไม่คุ้นชิน เนี่ย ตุ๊กตา เอาตุ๊กตาออกมาแล้ว โอ้ย แม่นุกก็ แม่นุกก็ทายาให้อยู่นะคะ แต่ที่ตอนที่ออกมานี่ยังไม่ได้ทา เดี๋ยวตอนกลับเข้าไปแม่นุกก็กลับเข้ากรงแม่นุกก็ต้องทายาให้อีกนะคะ ใส่คอลล่าให้นะคะ แม่นุกก็ แม่นุกก็ดูตามตัวเขานะคะ บางจุด บางจุดมีขน อ่า ลายขนเกิดขึ้นมาเล็กๆ เกิดขึ้นมานะคะ บางจุดยังไม่เกิดอย่างเงี้ยค่ะ อืม ความสงสัยตอนนี้มีสองอย่าง เป็นราหรือเป็นเรื้อนกันแน่นะคะ นุกก็งงอยู่นะคะ เป็นเชื้อราหรือเป็นขี้เรื้อนกันแน่ แล้วหรือมันอันเดียวกัน นุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ทายาให้ค่ะ ทายาสมุนไพรอ่ะ ขี้ผึ้งนั่นแหละค่ะ ทาให้นะคะ ให้เขาออก อันนี้คือ เอ่อ ของที่พังนี่ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมมันถึงพัง ก็ช่วงที่มี เอ่อ หมาหลายๆตัวนะคะ อยู่ในบ้านนั่นแหละ พวกเขาก็กัดพังนะคะ อ่า ที่อันนั่งเนี่ย ไอ้สีแดงๆเนี่ยค่ะ เอาไว้นั่งเนี่ยก็เป็นที่ระบายอารมณ์ของชาเย็นนะคะ เขาก็กัด กัดขา ตรงนี้ขาดเลยนะคะ ดูกัดแทะเล่นนะคะ นี่ พังหมดแล้วค่ะ พังหมด แม้กระทั่ง แม้กระทั่งการเลี้ยงหมานะคะ หมาหรือแมวก็ช่าง เขาก็มีการ <laughs> ทำอะไรของเราพังอยู่นั่นแหละค่ะ หมาก็เหมือนกัน แมวก็เหมือนกันค่ะ เจ้าต้วมเตี้ยมเอ้ยดูสิมี มีอ่ามีพี่ผู้หญิงนะคะบ้านใกล้ๆนี่เขาเขาว่าขออาหารแมวสักนิดนึงได้ไหมอาหารเม็ด นุกเลยตักมาแล้วมันกระเด็นออกมาตรงนี้นะคะตุ๊กตาเห็นก็เลย เคี้ยวซะ เขาเขาบอกว่าเขามีแมวเด็กตัวหนึ่ง มีเป็นตัวผู้ว่างั้นอ่าแมวคาบมาทิ้งไว้เขาก็เลยเลี้ยงว่างั้นขออาหารเม็ด จะแมวจะตัวเท่าไหนนุกก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าแกว่าขออาหารหน่อยขออาหารเม็ดสักนิดนึงหน่อยนุกก็เลยให้เขาไปนะคะแล้วก็ให้อาหารเปียกเข้าไปสองสามซองเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเป็นตัวผู้มันมันกินได้แล้วว่างั้น กินอาหารเม็ดได้แล้วว่างั้นก็เลยเอาให้นะคะ แต่ว่าแมวแถวเรานี่ไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วที่จะมาออกลูกนะคะไม่มีแล้ว เราสกัดไปหมดแล้วนะคะ โอ้ยดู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  เห็นแล้วก็สงสาร สำหรับคลิปนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ